ทางนี้ในส่วนของทางองค์การบริหารส่วนตำบลท่าไข่นะครับโดยนางสาวอุทาทิพย์ยงพฤกษาหัวหน้าสำนักงานปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลท่าไข่ได้กล่าวว่า กิจกรรมในวันนี้จัดขึ้นนะครับทางองค์การบริหารส่วนตำบลท่าไข่มีความยินดีและร่วมกับทางวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราดำเนินกิจกรรมศูนย์ซ่อมสร้างเพื่อชุมชน Fix it อาสาเพื่อที่ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนลดรายจ่ายเพิ่มรายได้อีกทั้งก็ยังสามารถนำความรู้ที่ได้จากการประกอบอาชีพนะครับซึ่งก็ถือเป็นโครงการที่ประชาชนได้รับผลประโยชน์อย่างแท้จริง ในการนี้ต้องขอบพระคุณนะครับทางคณะผู้บริหารและก็บุคลากรทางการศึกษาของทางวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราตลอดจนผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้จัดให้มีโครงการดีๆแบบนี้ขึ้นมา
ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะดิฉันนะคะนางสาวอุทาทิพย์ยงพฤกษานะคะหัวหน้าสำนักงานปลัด องค์การบริหารส่วนตำบลท่าไข่นะคะก็เป็นผู้รับผิดชอบโครงการ Fix it จิตอาสาในวันนี้นะคะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางวิทยาลัยเทคนิคเลยนะคะที่ได้ประสานกิจกรรมดีๆนะคะมาลงพื้นที่ให้กับพี่น้องชาวตำบลท่าไข่ของเรานะคะซึ่งโครงการนี้นะคะก็ถือเป็นโครงการที่ดีอีกโครงการหนึ่งนะคะเป็นโครงการที่ ให้บริการประชาชนในการจัดบริการสาธารณะนะคะไม่ว่าจะเป็นการลดรายจ่ายให้พี่น้องประชาชนครัวเรือนนะคะพร้อมกับสร้างความรู้ในเรื่องของอุปกรณ์การซ่อมแซมอุปกรณ์ในเบื้องต้นนะคะการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆนะคะก็สามารถนำความรู้ตรงนี้นะคะไปแก้ไขในเบื้องต้นได้สำหรับพี่น้องประชาชนในตำบลท่าไข่นะคะแล้วก็เป็นการบริการที่ฟรีนะคะซึ่งก็ลดภาระค่าใช้จ่ายนะคะในช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะก็ให้กับชาวพี่น้องตำบลท่าไข่ได้เป็นอย่างดีนะคะก็ถือเป็นโครงการดีๆอีกโครงการหนึ่งนะคะที่ทางวิทยาลัยเทคนิคนะคะได้ประสานและก็ร่วมมือกับทางองค์การบริหารส่วนตำบลท่าไข่ที่ทำให้กับพี่น้องประชาชนชาวท่าไข่ค่ะก็ต้องขอขอบคุณค่ะ
สำหรับในส่วนประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับนาง เกษินีแปลงสมบูรณ์ ก็ได้กล่าวว่าเป็นกิจกรรมที่ดีที่สามารถลดรายจ่ายของประชาชนได้เป็นอย่างดีอีกทั้งก็ยังสามารถที่จะอธิบายให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับการใช้งานไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องใช้ในครัวเรือนรวมไปถึงนะครับรถยนต์รถจักรยานยนต์ทำให้ประชาชนได้มีความเข้าใจถึงการใช้งานในสิ่งต่างๆได้อย่างดีซึ่งในส่วนตัวแล้วอยากจะให้มีโครงการดีๆแบบนี้เกิดขึ้นในชุมชนอย่างต่อเนื่องอย่างน้อยนะครับปีละ 1-2 ครั้ง ในการนี้ก็อยากจะกล่าวแทนประชาชนในพื้นที่ของตำบลท่าไข่ ขอขอบคุณวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทราและองค์การบริหารส่วนตำบลท่าไข่นะครับที่ได้ร่วมกันจัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมาเพื่อประชาชนในท้องถิ่น และในจังหวัดฉะเชิงเทราครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็เกษินีแปลงสมบูรณ์นะคะ ก็เป็นตัวแทนในนามของ เกษตรกรหรือว่าประชาชนในพื้นที่นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะคะ เจ้าของพื้นที่ก่อนเลยนะคะ ทางอบต.ท่าไข่นะคะ แล้วก็โครงการดีๆจากวิทยาลัยเทคนิคฉะเชิงเทรานะคะ แน่นอนค่ะณปัจจุบันนะคะ ด้วยความที่โครงการนี้มันมีฟรีด้วยนะคะซึ่งเกษตรกรหรือว่าประชาชนทั่วไปเนี่ยค่ะ ถูกใจแน่นอนค่ะ แต่ด้วยความที่พอฟรีแล้วนะคะ ถ้าเรามาทำมันก็จบเนาะแต่อย่างน้อยนะคะ ทีมนักศึกษาหรือว่าอาจารย์ที่มานะคะ ก็ยังมีการแนะนำนะคะ อย่างเช่นเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ บางทีมันมีปัญหาอะไรเล็กๆน้อยๆเขาก็มีการแนะนำกับประชาชนที่มาเข้ารับการบริการนะคะ ก็จริงๆอะค่ะอยากให้สานต่อไปเรื่อยๆนะคะ อย่างน้อยปีละครั้งก็ยังดีอะค่ะ อย่างน้อยประชาชนในพื้นที่แล้วก็พื้นบริเวณใกล้เคียงนะคะ ก็สามารถมาใช้บริการได้ค่ะ ก็ อยากบอกว่าเป็นสิ่งดีๆนะคะ ที่ประชาชนอยากให้ทางองค์กรทั้งสององค์กรสานต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ